ฝั่งนี้
เออเนี่ยเดินมาจากทางนี้เนี่ย
ครับ
แกเดินลงมาจากถนนแล้วแกก็ผ่านหน้าบ้าน
ครับ
เออเราก็ถามตะโกนถามว่ายายไปไหนมาล่ะ แกบอกว่าไปตรงเนี้ยนะว่าเอาแล้วยายจะไปไหนเข้าไปข้างในหมู่บ้านนี่แหละแกว่าอย่างนี้
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เห็นว่ากระดาษอะไรไม่รู้มันปลิว เราก็คิดว่าสตางค์เนาะ
ครับ
ร่วงจากเอก กระเตงหมากเขาน่ะ
อ่า
เขาก็บอกยายตังค์หล่น ไม่ใช่ตังค์แล้วลูกยายให้แกว่าอย่างนี้เออเราก็วิ่งไปดู
ครับ คราวนี้ มาพี่ฟ้าไม่ได้ถามยายใช่ไหม
เออ มีเหตุการณ์แปลกๆ
ครับ
แต่รถคันนี้พี่กุลนะ
ฮะ
ถ้าว่ายางรั่วหรืออะไรนะ
อืม
ถ้าไม่มาสองตัวก็สามตัวตรงๆเลย
ครับ
เออ จะเป็นอย่างนี้
อืม
ไปปะยางสองเที่ยวล่อไป240 บาท
ก็เป็น
ยางหน้ายางหลัง
ความเป็นไปได้นี่มันเหมือนว่าถ้ามันมาในกรณีในส่วนของ90แล้วมันจะชอบมาอีกไหม
ถ้ามันมางวดนี้มา90แล้วนะ งวดต่อไปอาจจะมา19
อ่า
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไม่มา19ก็16
อ่า
เออ รถคันนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
มันเคยออก อะไรวะ610มันเปลี่ยนจาก9มาเป็น6 เออ
อ๋อ
เคยออกแบบนี้
อืม
รถคันนี้เดินตัดทุ่งมาเรื่อยเลยนะ
ครับ
แล้วเดินถึงหน้าบ้านน่ะ
ฮะ
กระดาษอะไรแกร่วงไม่รู้เนาะ พี่ฟ้าก็เลยถามว่าเอายายตังหล่น
อ่า
ไม่หล่นหรอกลูกยายให้ แกว่างี้เนาะ
อ่า
เออ แล้วก็วิ่งไปเก็บดู เอ้ากระดาษนี่ว่าไม่ใช่สตางค์
ก็ยายแกเดินไปไหนครับ
แกเดินน่าจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านน่ะ
ในความฝันนะ
แกเดินตัดทุ่งลงถนนมาเนาะ
ครับ
ลัดถนนมาแล้วก็เดินไปนี่เราถามว่ายายไปไหนล่ะ
ครับ
อ๋อเนี่ยจะเข้าไปตรงเนี้ยเขาว่างี้เนาะน่าจะเข้าหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วเห็นเด็กนี่คือพี่ฟ้าแสดงว่ายายก็ไม่ใช่ผีสางนางไม้ที่ไหนหรอกเพราะว่าเขาให้พี่ฟ้าเห็นน่ะหน้าก็ปกติหมดเลย
มีเด็กน้อยหิ้วมาด้วย ปกติธรรมดาเหมือนคนธรรมดาเรานี่แน่
น่าจะเป็นเทวดาหรือเปล่า เนาะ
ไม่รู้นะพี่ฟ้าก็ไม่รู้
ครับ
เออแต่พี่ฟ้ารู้จักชื่อแกนะถามคนในหมู่บ้าน
อ๋อ
แกชื่อยายไหว
ยายไหว
ยายไหวยายไหว
อื
เออเจ้าของที่เนี่ย
ม เนี่ย
เจ้าของที่ที่พี่ฟ้าอยู่เนี่ย
ที่พี่ฟ้าอยู่นี่โอ้ยพูดคนลุกเลย
ใช่ <laughs> พี่ฟ้าเล่ารูปร่างให้เขาฟังไง
อ้าว อ่าเป็น
ว่าพี่ฟ้าเห็นคนคนนี้ รูปร่างแกจะดำๆนิดๆเออดำแล้วก็เดินแบบเดินหลังงอๆเดินแบบเดินไพ่หลังอ่ะเดินหลังค่อมๆงอๆหน่อยๆนะ
ครับ นางคว่ำๆนะคนสมัยแต่ก่อน ครับ
เออ พี่ฟ้าก็ไปเล่าให้เขาฟังให้ แม่เจ้าของที่ลูกอ่ะ
อืมที่พี่ฟ้าเช่าอยู่ตรงนี้
ลูกของยายเออใช่
อืม
ลูกของยายที่พี่ฟ้าอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เออเขาก็เล่าให้ฟัง ก็เลยถามเขาว่าแกชื่ออะไรหนูจะได้ทำบุญให้แกถูกเราก็ว่างี้
ครับ
อ๋อยายไหว ผัวเขาชื่อตะกิด
แล้วแกเสียไปนานแล้ว
แต่เสียนานแล้วก็บอกเสียไปนานแล้ว อันที่อยู่นี่ ชุด มันไม่ใช่ลูกนะเหลน
เป็นเหรียญ
เออ ลูกเขาก็ คือยังไงนะพี่ฟ้าก็อธิบายไม่ถูกเนาะ
อ๋ออ่ะอันนี้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆนะครับว่าพี่ฟ้าฝันเห็นยายคนเนี้ยยายไหวแล้วกัน
คือว่า <laughs> เออ อืม เออยายไหวยายไหว
นะครับยายไหว ก็เลยเล่าฟังว่าถ้าก่อนที่เนี่ยก็เห็นแกก็เดินมาดูเยี่ยมยามถามข่าวประมาณนี้
เหมือนแบบว่าเรามาอยู่ใหม่แกก็จะมาเยี่ยมมาดูเรานั่นแหละ
ครับ ครับ
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะจะถามความแบบ อยู่ดีไหมอะไรอย่างนี้นะเออแกก็จะมาถามอย่างนั้นแหละ
ครับ เห็นบอกงวดนี้แกมากับหลานด้วย
ใช่แกจูงหลานมาด้วย
หลังจาก ก็ไปใส่บาตรแล้วก็นึกชื่อ
ไปทำบุญให้แก
ยายไหว
เออแล้วเราก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ
ให้แกไง เออ
เห็นบอกมากับหลานฝันว่ายังไงครับมัน
มากับหลาน พี่ฟ้าฝันเห็นแกว่าแกเขียนเป็นตัวเลขเนาะ
ดาดน่ะ ที่ไปหยิบขึ้นมาดูเลยในความฝัน
ใช่ ไปถึงก็ไปจับ
ครับ ครับ
ขี้ออกมาดูเนาะ เออ เราก็เลยถามกระดาษ
นี่เลยเหรอ เขียนแบบนี้เลยบอก
นี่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 
ตัวไหนเนาะอ้าว
นี่
มาแล้วท่านผู้ชม
นี่นี่นี่
แกเขียนให้อย่างนี้เลย
แกเขียนให้แบบนี้เลย แต่แกเขียนน่ะจะเป็นเลขภาษาไทย
เลขไทย
ใช่คนสมัยเก่าเนาะ
ครับอ๋อเลขไทยเลขไทย
เออแกจะเขียนเป็นเลขไทยให้เลยนะ
ครับ
เออ
นี่ท่านผู้ชม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวดูนะ ดูเอาเองเด้อไม่พูด
<laughs>
ดูเอาเองไม่พูด
เออ เออ
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะแกเอางวดเมื่อกี้ถ้าใครชมคลิปเนาะ
อันนี้พี่ฟ้าให้ต่างหาก อืม
ยังไปทางยังให้เขาดู
อ่าอ่า
นะท่านผู้ชมนี่ก็คือว่า แต่ก่อนเนี่ยแกให้169งวดเมื่อกี้มันหลุดลงมา069แล้วกันเนาะ
อืม อ่า
ถามตัวตรงคราวนี้แกเขียนในกระดาษเนี่ย
แกเขียนให้098
ครับ
แต่พี่ฟ้าสงิดใจว่าจะมาหนึ่งหรือเปล่าเลยพี่ฟ้าให้อีกหางหนึ่ง
ครับ
อันนี้
ถ้าเป็น2ตัวพี่ฟ้าชอบตัวไหน
สองตัวก็จะ19กับ18
19 18
หรือไม่ก็ 89
อ้าว
แค่สามหางเอง
ครับ
เออถ้าตีนะ อืม
นี่
มีคนเข้าไปในนั้นแล้ว
นะ เป็นแค่แนวทางนะนี่ฝันนะดูเอา
ความฝันความฝัน
นะฝันฝันฝันนี่คือเราแปลเลขความฝันให้ฟังว่ายายแกก็มา
อืม
นะเผื่อใครถูก3ตัวตรงก็ติดต่อมาเด้อ
เออชุมพร
เพื่อเราจะพาทำบุญอีกเนาะพี่ฟ้า
ใช
เห็น FC มาก็พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลา
่
ค่าปลาทู
อืม
ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะท่านผู้ชม
เนี่ยมาจากชุมพร
อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับแต่เราก็ยัง